อ่ะน้องๆฟังนะครับเราทำเหมือนเดิม3กลุ่มนะครับแยกเป็นทีละกลุ่ม แต่ละกลุ่มจะใช้เวลาโดยประมาณ20นาทีนะครับ20นาทีเนี่ย เราจะฝึกกัน15นาที5นาทีเผื่อไว้สำหรับการเปลี่ยนกลุ่มแล้วเวลาทดสอบเวลาฝึกเนี่ยเราจะให้น้องๆลงทีละคนนะครับจะมีพี่ๆโค้ชคอยดูแล้วก็จะแนะนำหลังจากนั้นนะครับเพราะว่าจะทำแต่ละคนเนี่ยง่ายกว่าส่วนฐานที่มี เพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นฐานที่ขี่เป็นรูป ตัวจีนะครับจะมี2วงเราจะสามารถทำได้2คนนะครับจะอยู่บริเวณด้านแบ่งครึ่งของสนามนะครับตรงนั้นฐานนั้นจะทำได้2คนนะครับส่วนเบรกก็จะทำทีละคนเราจะไม่รวมกันเหมือนคราวที่แล้วละนะครับจำได้ไหมเบรกที่มันเป็นทางตรงแล้วก็เลี้ยวยูเทิร์นนะครับจะทำทีละคนส่วนคนอื่นๆจะให้นั่งเนี่ยรออยู่ในเต็นท์ก่อนพอเสร็จปุ๊บเราก็เตรียม คนที่ทำเสร็จแล้ววนไปต่ออีกฐานหนึ่งได้เลยนะครับไปจอดอีกฐานหนึ่งเพื่อที่จะตั้งขาตั้งรอนะครับรอเพื่อนวนครบปุ๊บใครทำเสร็จกลุ่มไหนก็ไปต่ออีกกลุ่มได้เลยนะครับจะได้เร็วหน่อยเข้าใจตรงกันเนาะ มีคำถามไหมครับไม่มีหรอกใช่ไหม มีบ้างไหมเฟรมไม่เคยมี ฝึกดีๆนะตั้งใจฝึกดีๆเพราะว่า
เร็วเร็ว
ตรงนี้แหละมันจะเป็นกุญแจหรือว่าเป็นเทคนิคเพิ่มเติมที่ทำให้เราไปต่อยอดในการขับขี่ในสนามนะครับความแม่นยำมันอยู่ตรงนี้ นะครับไอเสี้ยววินาทีต่างๆในแต่ละโค้งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ อย่าไปมองข้ามอย่าเห็นว่าแบบเอ้ยฝึกเดิมๆอีกแล้วซ้ำๆอีกแล้ว
โอ้
ไอการฝึกซ้ำๆเดิมๆแบบนี้แหละทำให้เราสำเร็จนะครับอย่าลืม ตั้งใจ
ก่อนก็ได้
ทุกคนเหมือนกันหมดมีเวลาเท่ากันหมด
เดี๋ยว กลุ่มใส่เข้าฐานเร็วกว่า
นะครับแต่แข่งเนี่ย
เก่า
ใครทำเวลาได้นิ่งแม่นยำเร็วจะเป็นผู้ชนะนะครับ
จะได้มีเวลาประมาณ2 ชั่วโมง
ไม่ใช่แค่รอบเดียวเราต้องทำหลายๆรอบด้วยแข่งกัน2รอบเราเร็วรอบเดียวก็ไม่ชนะ
ลงรายละเอียด แต่ละฐานปุ๊บ ดิว
นะครับอยากให้พยายามฝึกวิธีคิด
วง โป่ง
เนาะ
ไปนะครับ ช่างเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใส่ฐานเข้าไปเบื้องต้น
จะให้กลุ่ม3ออกไปก่อนนะครับกลุ่ม 3มีใครบ้างยกมือขึ้นซิ
แล้วเดี๋ยวเวลาน้องออกไปอะพี่ จะให้สแกนติดไปด้วย
กลุ่ม3เราออกไปเนี่ยเราจะ
ฐานละ 10 ตัว
วนตามทางไปนะไปอยู่ตรง
น้องๆรอเข้าฐานจะได้ตั้งสแกนนะน้ำดื่มเต็นท์ก็ตั้งไว้ให้แล้ว
บริเวณแบ่งครึ่งสนามก็จะเป็นรูปตัวทีที่เป็น 2วงนะครับจะมีเต็นท์อยู่ตรงนั้น
ประมาณนั้นแล้วก็
เนาะ
น้องลงเข้าถึงน้องให้ไว
กลุ่ม3ครบยัง
นะครับแล้วก็ฝากลงรายละเอียดแต่ละฐานเอาให้เน้นๆพอได้แล้วก็เปลี่ยนฐานกัน นะรูปแบบการเปลี่ยนฐานเมื่อวานที่คุยไว้มุกว่าไง เดี๋ยวแต่ละกลุ่มที่ตามแต่ละสีไปประจำแต่ละฐานก่อนเลยแล้วก็เข้าใครเสร็จ
เอาน้ำให้จินโจนะ
แล้วไปรอฐานต่อไปหรือว่าใครเสร็จแล้วรอ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่พี่เห็นน่ะ
สปอนเซอร์ก็ได้น้ำเปล่า
จะเป็นเรื่องของ
น้ำจินโจมีน้ำ
ท่าทางที่บางจังหวะอาจจะยังไม่แม่นยำหมายถึงอย่างคราวที่แล้วเนี่ยคือบางคนเนี่ยเบรกอะจังหวะ
ไปเนี่ยวงห้ามาเลนกลางเลนกลางมาหน้าเส้นหน้าเส้นไปโค้งห้า
ถ้ามาแบบนี้ปุ๊บ
นะ
มันมีจังหวะที่เราลง
ปล่อยน้องไป
ตรงนี้แหละ วินาทีที่เราอาจจะคลาดเคลื่อนหายไป อย่าลืมว่าเบรกปุ๊บเราต้องเบรกลง
ที่จริงถ้ามีเวลาขนาดนี้รอมาพร้อมกันก็ได้
จังหวะที่เราปล่อยเบรกปุ๊บอะให้รีบ กลับมาเลยพอปล่อยเบรกเสร็จปุ๊บให้เคลื่อนคันเร่ง
น้องกลัวเหนียวเลขแปดเล็กอะมันกลัวเหนียวไม่เหนียว
รอมาพร้อมกันดีกว่า
ตรงเนี้ยมันเป็นเสี้ยววินาทีนะมันเป็นรายละเอียด
ใช่เพราะที่ มันนาน
ทุกคนขี่ได้หมดแหละแต่ว่าใครทำได้เร็วกว่า
ไป แต่อันเนี้ยมีกลุ่มสองวงแล้ว
ก็จะ
เพราะแล้วก็
ใช้คันเร่งได้เร็วกว่าถ้าเราเบรกหยุดรถได้ดีเราก็ปล่อยเบรกได้เร็วเร่งได้เร็ว
เวลามันเร่งเวลามันเหลือด้วยเวลามันเยอะเดี๋ยวมาพร้อมกันพอเสร็จปุ๊บคันเก็บล้อเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกกลุ่มหนึ่งจะได้ล้อโอเคมาได้
เบรกได้ช้าก็เลยลาย ก็ต้องกลับเข้ามาอีกแล้วก็ต้องมาเร่งอีก มันก็เสียเวลาไปเรื่อยๆ
โค้ช
เราแข่งกับเวลาตรงเนี้ยเลยต้อง
โค้ชที
ฝึกบ่อยๆ ให้มันแม่นยำนะครับ
เออ
เออมีตามไรแล้ว
ไปขี่ตามลายก็คือมาตรงนี้อยู่แล้วไงมันจะได้มีล้อสอน
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวให้ พี่โค้ชประจำฐานตัวเองอยู่แล้วถูกต้องไหม ไรเดอร์โค้ชขี่ให้น้องดู
ปล่อยได้เลยไหม
เอาท่าทางที่ถูกต้องไม่เน้นเร็วเอาถูกต้องนะ
เดี๋ยวขอไปฐานหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปประจำล้อที่ฐาน
เอาถูกต้องนอกนั้นพอเริ่มให้น้องๆฝึกที่โค้ชมีหน้าที่คือช่วยกัน control น้องได้แล้วเสร็จแล้วบอกให้มา
เดี๋ยวในแต่ละ pit ในแต่ละเต็นท์ในแต่ละฐานก็จะมีน้ำนะครับแนะนำแบบนี้
ดูเรื่อง ความร้อนน้องด้วยนะครับ ดูเรื่องความร้อนระบายความร้อนด้วยนะ
ดื่มน้ำเนี่ยค่อยๆดื่มเข้าใจว่าขวดมันใหญ่แล้วเรามันเล็กเนาะแต่ว่าอย่าลืม
เดี๋ยว แบ่งไว้เลย
ดื่มแล้วอย่าลืมทิ้งด้วยนะครับ
ตามสีไปเลย
เราดื่มอาจจะออกไปขี่ปุ๊บกลับเข้ามาดื่มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งนะครับให้ดูแลรับผิดชอบของที่เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่โค้ชเขากำลังประชุมอยู่ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวอยู่แบบนี้แหละแล้วรอฟังสัญญาณจากพี่โค้ชว่าอ่ะใครจะออกไปก่อนนะครับแต่วิธีการเหมือนที่บอกเมื่อกี้นี่แหละ
ออกไปเดี๋ยวแยกตามสี สีนี้ไปฐานหนึ่งสีนี้ไปฐานสองสีนี้ไปฐานสามขึ้นอยู่ว่าเราจะไปสีไหนไปประจำฐานแล้วก็เริ่มได้เลย
นะครับกลุ่มละ 20 นาที 20 นาทีคนหนึ่งทำได้แค่กี่รอบเองตั้งใจ นะครับ ออกไปแต่ละฐานเนี่ยให้ทำทีละคนได้แค่แบบ
ที่ไรเดอร์โค้ช 3 คน นำน้องไปกลุ่มละคนนะเข้าฐานนะ
5-6 รอบถึง 7 รอบเท่านั้น ตั้งใจว่าเอ้ยเราทำยังไงนี่ดีนะครับ
แชมป์ไปเอากระโปรงกับวอล